กราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAO NSK Channel ครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation อยู่ในตัวละครของแฟนผมนะครับตัวแม่ค้าเนาะ Machanic วันนี้จะมาตีบวกครับผม อยากได้อันนี้บวก7นะแต่ว่าผมจะไปตีเขาเรียกว่าแหวนสำรองแล้วกัน กลัวเจ็บเหมือนกันนะนี่บอกเลย โอเคเดี๋ยวเราจะ ตีแนว2นะครับแนวโอเค วันนี้เตรียมหินมา28ก้อน ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ คลิปที่1อุ้ย เหนียวเหนียว นั่งนั่ง ชึบ คลิกที่2โอ้ก็ยังเหนียวอยู่ เหนียวอยู่เหนียวอยู่ คลิกที่3โอ้โห ลงมาบวกเลย ลงมาบวก3เฉยเลย ขออนุญาตย่อยหินก่อนนะ เช้ามากเพิ่งตื่นด้วย8ก้อน เอามา16เลยแล้วกันเพราะว่า คลิกเดียวไม่น่าจะติด ขอแนว1มั่ง คลิก โอเคบวก5ไปลูกบวก5ไป เหลืออีก2คลิกนะครับ บวก6ไปบวก6ไป เอาว่า หินหมด โอ้โห ได้บวก6แล้วอะ โอเคโอเคโอเค ได้บวก6แล้ว ตอนนี้เรามีของให้แลกไหมวันนี้ โอ้ยของขาดครับของขาด ได้บวกจบเอ้ยได้บวก6นี้จบเลยนะ จบแบบจบเลยอะจบจริงๆอะ เนี่ยผมขอซื้อหินในตลาดกันนะ 5954 โอเค โอเคครับเรากลับมาพร้อมหินแล้ว โอ้โหลดครับอันนี้ ไม่เป็นไรเรามีบวก6 2ชิ้น ก็ยังไงก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องเต่า NSK Channel นะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย